อุ้ยมาแล้วครับปลานิล <laughs> โอ้ยไซโบไซโบ นี่ โอ้ <laughs> ครับผม ใส่ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวมาลองรุ่นดูครับผมเหยื่อเก่าเหยื่อเหลือสามเดือนนะครับผมจะได้แต้มไหมวันนี้นะครับ โอเคครับ ครับก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับหมายตกปลาคลองธรรมชาตินะครับผม วันนี้พามาอยู่ที่อ่าหมายคลองชวดงูเห่านะครับผม เมื่อกี้ลงไปเปิดหมายนะครับผมหมายตรงนี้ก็เคยมาลงอยู่ครับผมเป็นหมายอ่าต้นปาล์มนะครับผม แต่ว่าวันนี้ต้องมาเปิดหมายหน่อยนะครับผมเพราะว่าผักตกเต็มเลย <laughs> ตะกี้ลงไปเปิดหมายข้างล่างมานะครับ พื้นที่ค่อนข้างแคบหน่อยนะครับผมลงได้แค่สี่คันนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่อ่าห่างหายกันไปนานนะครับผม <laughs> ก็ไม่ได้ไปไหนครับผมติดงานครับผม ก็เหยื่อเตรียมมาแล้วนะครับผมเป็นเหยื่อเก่านะครับผม มันอยู่ในตู้เย็นประมาณสามเดือนแล้วนะครับ <laughs> สามเดือนสี่เดือนแล้วนะครับผม เคยอ่าแบ่งไปตกที่หมายอ่าดอนทรายครับผมเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับผมแล้วก็ จากนั้นมาก็ไม่ได้ออกหมายเลยครับผมก็งานยุ่งมากเลย ก็มัวแต่ทำงาน <laughs> ไม่ได้ออกหมายตกปลาวันนี้พอจะมีเวลาว่างนะครับผมนะครับ ก็เหยื่อสามเดือนนะครับผมลองมาลุ้นดูนะครับผม พอจะได้ปลาไปทอดหรือเปล่าครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูก่อนมันจะหอมอยู่หรือเปล่านะครับใส่ไว้ในตู้เย็นนะครับผม เมื่อกี้มาว่าจะไปลงด้านในนะครับตรงอ่าหมายต้นมะม่วงครับที่น้าหมึกเขามาลงนะครับ เห็นเขาได้ปลายี่สกปลาสวายด้วยครับ แต่ว่ามาไม่ทันน้าเขานะครับผมวันนี้วันวันเสาร์นะครับผม นักตกปลาค่อนข้างเยอะนะครับวันเสาร์ อืมกลิ่นยังใช้ได้อยู่ครับ อื้อหือ เดี๋ยวเราจะแบ่งไปอ่อยไว้สัก สามสี่ กรัมนะครับ ระหว่างที่เราเตรียมอุปกรณ์ปลาน่าจะมาแล้วนะครับ โอเค เหลือประมาณนี้นะครับผม ก็เกือบครึ่งถังนะครับ พอจะมีเวลาได้นั่งเล่นอยู่ทั้งวันครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผม วันเสาร์ที่อ่าสามสิบเอ็ดสิงหานะครับ โอเค เดี๋ยวเราอ่อยเหยื่อไปพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราปลามาเดี๋ยวเราค่อยตีเหยื่อกันนะครับ ตัวเกี่ยวก็จะใช้เป็นเม็ดโฟมนะครับผม เบ็ดก็จะเป็นอ่าของจีนุเบอร์หนึ่งนะครับ ไม้ตัวนี้ค่อนข้างร่มรื่นอยู่ครับผม ตอนนี้ต้นไม้ขึ้นเต็มเลยครับรอบๆ โอเค อุปกรณ์เราพร้อมนะครับผม เตรียมลุยไม้แรกครับ โอเคนะครับ ไม้แรกพร้อมนะครับ อ่า เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับผม เดี๋ยวมาลองลุ้นดูครับผม เหยื่อเก่า เหยื่อเหลือสามเดือนนะครับผม จะได้แต้มไหมวันนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับนะนะ สิบโมงอ่าห้าสิบห้านะครับผม ลงชุดแรกไปแล้วนะครับผม สี่ขั้นนะครับผม น้ำไหลแรงครับผม ยังไงตีเอาเลิกเอาชัยไปสักไม้หนึ่งก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตะกั่วครับผม ให้ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคครับผม ตามลุ้นตามเชียร์กันดูครับผม นะครับ เหยื่อเหลือเหยื่อเก่านะครับผม สามเดือนผ่านไปนะครับผม วันนี้มันจะได้แต้มหรือเปล่าครับผม โอเคครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับผมคลองชวดงูเห่านะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับผม ก็จอดรถข้างทางตรงนี้ได้ครับผม ไม่ค่อยมีรถวิ่งเท่าไหร่ครับ จุดตรงนี้ก็ปกติก็จะมี ที่ลงอยู่จุดหนึ่งครับผมหมายต้นสะเดา ถัดไปก็จะเป็นหมายอ่าต้นยูคานะครับ ตรงแยกนะครับสามแยกตรงนั้นก็จะเป็นแยกอ่าที่ตัดกับคลองบางเสานะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็น อีกหมายหนึ่งนะครับผมตรงอ่า หมายต้นมะม่วงครับ หมายเราวันนี้ค่อนข้างรกหน่อยครับผมทางเข้า ก็จะประมาณนี้ครับผม รกๆหน่อยครับผม อยู่ใต้ต้นปาล์มตรงนี้ครับผม โอเคอุปกรณ์เรานะครับ เบ็ดวันนี้ลงอยู่สี่คันครับ เมื่อกี้เขาลงเมื่อกี้ลงไปเปิดหมายมานะครับ โอเคนะครับ น่าจะไม่มีคนมาลงพักหนึ่งแล้วครับผมเมื่อกี้ผักตกยาวถึงนู่นนะครับ ก็ลงไปแหวกผักตกมานะครับผมเพราะว่า ถ้าไม่ลงไปเปิดหมายวันนี้ก็จะไม่มีที่ลงนะครับผมเพราะฝั่งด้านในนะนะเขาลงเต็มไปหมดเลยครับ โอเคเดี๋ยวตามลุ้นกันดูครับผม ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับนะ เปลี่ยนเหยื่อชุดที่สองแล้วครับผมเพราะว่าเป็นหมายไหม้นะครับผมต้องตีย้ำๆบ่อยๆนะครับปลาจะได้เข้านะครับผม ตะกี้ก็เปลี่ยนตะกั่วใหม่นะครับผมใส่ตะกั่วลูกใหญ่ขึ้นนะครับผมเพราะน้ำมันไหลแรงอยู่ครับ แล้วก็ถือโอกาสเปลี่ยนตะกร้อไปด้วยนะครับผมเป็นอ่า อ่า ลงเบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับผม เอาละครับแต้มแรกครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ เป็นปลาตะเพียนครับผม อะไรอีกแต้มนะครับผม เป็นปลาตะเพียนอีกแต้มครับ สวะค่อนข้างเยอะนะครับผม มันเป็นอุปสรรคของนักตกปลาเลยครับผม เนี่ยครับผม ถ้าหมายไหนที่น้ำมันไหลนะครับ แล้วมีสวะพวกนี้ครับผม มันจะทำให้โอกาสที่ปลามันจะเข้ามันก็น้อยลงนะครับผม เนี่ยครับ เยอะมากครับผม ว้าว มาอีกแต้มครับผม ปลาตะเพียนครับ ไซส์กำลังทอดเลยครับ มาอีกแต้มนะครับ ตะเพียนครับ ไซส์กำลังทอดครับผม อันนี้มาเป็นพวงเลยครับ โอ้โห สวะทั้งนั้นครับ ถ้ามีสวะพวกนี้เยอะนะครับผม ปลามันก็เข้ายากด้วยครับผม จักเกอร์ตัวเบลเลอร์ครับ โอ้ย ไซโลได้ครับ <laughs> ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์ทอดกรอบ <laughs> โอ้ตะกี้มีเต่าลอยคอมาตัวหนึ่งครับผม <laughs> ตรงนี้ครับผม ตอนแรกก็คิดว่าปลาชักเกอร์ครับ เห็นหัวดำๆ พอมองไปข้างล่าง อ๋อ เห็นกระดองเลยครับผม ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับผม โอ้ น่าจะไปทางซ้ายนู่นแล้วครับผม โชคดี โชคดี แต่แล้วปลาทูก็มาครับ <laughs> ตะเพียนสองแต้มแล้วครับผม มาอีกแต้มแล้ว โอ้ย หลุด <laughs> สะบัดทีเดียวหลุดเลย เป็นปลาตะเพียนนะครับ ไม่ นี่มีแต่ปลาตะเพียนครับ ยังไม่เจอปลานิลปลายี่สกอะไรเลยครับ ตอนนี้ฟ้ามืดมาแล้วครับผม ก็พอได้ทอดแล้วนะครับผม สองชั่วโมงกว่านะครับผม สองชั่วโมงครึ่งนะครับผม ได้แต่ปลาตะเพียนครับ <laughs> มีไซโลเข้าตัวหนึ่งครับผมปลาชักเกอร์ <laughs> ฟ้าครึ้มมาแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องเก็บของแล้วครับ ปลามันกินอยู่ห่างๆนะครับผม น้ำตื้นนะครับตรงนี้นะครับผม แต่ก่อนเคยมาตกน้ำอยู่ข้างบนเนี่ยครับ น้ำขึ้นมาถึงนี่ครับ ทีนี้ต้องลงไปวางเบ็ดอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ โอเคครับ อีกสักไม้สองไม้ครับผม เดี๋ยวค่อยเก็บกองครับ <laughs> ปลาตะเพียนครับ มัวแต่เดินไปข้างหลังนั้น <laughs> ไม้ปลาตะเพียนครับผม อุ้ยมาแล้วครับปลานิล <laughs> โอ้ยไซโบไซโบ กินเบาๆนะครับผม นี่ โอ้ <laughs> ปลานิลโบครับ มาแล้วมันต้องมีของใหญ่ ปลานิลครับผม ใส่ใช้ได้เลยครับ ขออีกสักแต้มหนึ่ง ตะเพียนอีกแต้มครับ ไม้ปลาตะเพียน ตอนนี้บ่ายสองยี่สิบนะครับผม เดี๋ยวจะลงอีกไม้หนึ่งนะครับผม อีกชุดหนึ่ง แล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม โอเคก็ตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งนะครับผม ตีเหยื่อชุดสุดท้ายแล้วครับผม เหยื่อเหลือครับผม เดี๋ยวเก็บกลับบ้านไปใส่ตู้เย็นต่อ <laughs> ก็เหลืออยู่นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าก็ผสมกับเหยื่อใหม่ก็ใช้ได้นะครับผมนะครับ เหยื่อเก่าเหยื่อเหลืออย่าทิ้งนะครับผม ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มัดปากถุงให้แน่นนะครับผม ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ใช้ได้ครับผม เอาละครับนะนะก็บ่ายสามแล้วนะครับผมก็เก็บของแล้วนะครับผม หมายคลองชวดงูเห่าครับผมก็พอได้นั่งเล่นเพลินๆนะครับผม วันเสาร์หาหมายยากนะครับคลองเช่าคลองจระเข้อะไรก็คงจะไม่ว่างครับผมก็เลยขับรถมาแถวนี้นะครับตอนแรกว่าจะไปตกตรงอ่าคลองพญาเพชรนะครับผม ไปก็มีนานาเขาลงแล้วนะครับผมก็เลยขับมาฝั่งนี้ก็ จะไปลงหมายตรงอ่าหมายต้นมะม่วงนะครับผม ไม่ว่าง <laughs> หมายตรงอ่าต้นยูคาก็ไม่ว่างนะครับมีน้าเขาลงก่อนนะครับ ก็เลยมาตรงต้นปาล์มเนี่ยมาเปิดหมายเมื่อเช้าเนี่ยครับผม ก็พอได้ทำกับข้าวอยู่ครับผม ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับผมว่าได้กี่แต้มนะครับ ก็ผลงานวันนี้นะครับผมตะเพียนล้วนๆนะครับผมได้ปลานิลมาแต้มหนึ่งครับผม ใส่ใช้ได้อยู่ครับ ปลาตายหมดเลยครับผมเหลืออยู่ไม่กี่ตัว โอเคก็พอได้ทำกับข้าวเย็นนี้นะครับผมไปทอดกินกับส้มตำนะครับปลานิล อ่าปลาตะเพียนตัวประมาณนี้ครับผมทอดกรอบๆนะครับผมกินได้ทั้งกระดูกครับผม โอเคครับผมก็ท้ายคลิปนะครับผมก็ขอบคุณนะนะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ก็ถ้ารักและชื่นชอบในการตกปลาหน้าดินใหม่ธรรมชาติอะไรแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับผม ใหม่หน้าไปออกหมายที่ไหนก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้นะนะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับผมนะครับใหม่นี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับผมใหม่หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ